ที่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel มื้อนี้คุยกันกับเสี่ยบีค่ะ
ครับสวัสดีครับ มีแขกบ่ได้รับเชิญ
แขก
พูดน่ะ เดี๋ยวเพิ่นมาเดี๋ยวเพิ่นมาจักแม่นไผหาเบิ่ง
เอาค่ะถ้าเบิ่งนำเสี่ยบีเด้อพี่น้องเด้อแม่นผู้ใด
มาแม่ขี่ไปอ้อมใกล้แท้
อืม
มา
มันหยังคือฮ้ายแท้เนาะบัดนี้พี่น้อง
บ่บ่แต่งกันละขี่มารถ
อืมเพิ่นคือฮ้ายให้กันแท้พี่น้องเพิ่นเป็นอิหยังกันคือฮ้ายแท้
โอ้ยอยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ
ผู้ใด
บ้านไผแน่เนาะ
ผู้ใดมาหาอีกเนี่ยหือ
เออ ได้ดีบ่
แต่ว่าเสียงฮ้าย
โอ้ยเสียงแต่รถ
เสียงฮ้ายให้กันอยู่กับเสี่ยบีว่าแม่นไผซั้นเดะ
เป็น FC พอคำมอดได้น่ะ
มานี่เบิ่งมานี่เบิ่งมาให้ถามมึงเป็นผู้ใดมาแต่ไส
เอ็ดเอออยู่ใส่เนาะอยู่ใส่เนาะพี่น้องเอ้ย
พูดน่ะพี่น้อง เบิ่งเด็กหน่อยขี่รถ
โอ้ย
พูดน่ะ
ทางมาลาบเล่นแท้
พูดน่ะ
แม่นบ่อยู่ใส่อยู่ไหนเฮ้ย
พูดน่ะ
เด็กหน่อยมาแต่ไส
พูดน่ะ
เอ้า
เด็กน้อยมาแต่ไส
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้า
แม่นแม่นบ้านพ่อคำมอดปะเนี่ย
อันบักลามาแต่ไสนี่
โอ้ไอ้มาแต่มาแต่ทางหลังครับ
ลูกผู้ใดนี่ ลูกเป็นลูกผู้ใดอยู่บ้านใด
โอ้ ลูกลูกพ่อลูกแม่ครับ ลูกพ่อลูกแม่เนาะเออเออ
ห่วย
ลูกพ่อลูกแม่
มาเบิ่งไกลๆมันบ่แม่นเด็กน้อยตัวนี้
โอ้
เออ
เป็นยังไงก็บ้าบ่แม่นเด็กน้อยนี่ละ
โอ
คนเคืงคน้เคืงคนเคืง
ผู้ใหญ่เติบอยู่ตัวนี่
โอ้ผู้ใหญ่ตัวบ่แม่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็เอ่อ โอ้สวัสดีครับ อันนี้ที่ว่าพ่อคำมอดอ่ะ
แม่น
ไอ้ไอ้ที่เป็นเพิ่นเป็นไอ้อ่าศิลปินโด่งดังอยู่ในไอ้สองสาวน้อยนั่นแหมแต่ก่อนเพิ่นอยู่ไอ้เสียงอีสานว่าติ
เออ นี่แหละ
โอ
ถามเบิ่ง้เพิ่นเบิ่งอ้ายเพิ่นแม่นไผเป็นผู้ใดจังใดนี่
ตาย นี่ หึ
เจ้าเป็นไผมาแต่ไส
เออ
เจ้าเป็นเจ้าของร้านขนมครกติ
โอ้
เออ
อืมเจ้าคือฮู้
เจ้าเป็นคนแค่เนาะ
โอ้แต่ว่าหาคนหยอดอยู่ หายากยากคนหยอดเออหาคนยากยาก
เด้ หาคนหยอด
เออหาคนหยอด
เจ้าเป็นไผมาแต่ไสเอาบ่อีหลี
โอ้มาจากพุ่นมาจากโรงน้ำตาล
น้องน้ำตาล
นั่นดิผมเนี่ยจะเป็น
เจ้าเป็นเจ้าของโรงน้ำตาลบ่
ลูกลูกลูกเจ้าของ
บ่ลูก ลูกเจ้าของ
เออ
ลูกเจ้าของ ลูกเจ้าของบ่อยู่ใกล้บ้านอยู่ใกล้เพอบ้านยากันบ้านอยู่ใกล้โรงน้ำตาลทีนี้
อยู่ไกลโรงน้ำตาล
ก็เลยมาเออบ่แม่นบ่แม่นเป็นเจ้าของโรงน้ำตาล โอ้ยแต่เป็น
หวานหอดหลังคาเนาะ
เออหวานหอดหลังคา
หวานหอดหลังคาเฮือนกันอยู่ไกลโรงน้ำตาล
แม่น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 ไอ้ไอ้ไอ้พอเขามอดแม่นบ่ครับเนี่ย
ครับ
แม่นอยู่แม่นบ่
อย่าเอิ้นพ่อเถอะ
เออ เอิ้นหยังกันน่ะ
โอ้
โอ้ย เอิ้นน้องเอิ้นนุ่งไปซะนี่
โอ้ โอ้ขอโทษหลายๆเนาะ
เออ
<laughs> เพราะผมบอกผิดนะแม่นแม่นสั้นๆเนี่ยเพราะผมโอ้เนี่ยแบบการอีถามคนเนี่ยก็ถามยากอยู่เด้นะถามถาม
เออ
ถามผิดถามถูกบ่ได้เด้นะปากแตกกัน
นี่ติรถมาแต่พุ่น
ส่งปุยลุยเด้อันนี้รถนี่ม้ามาหา
พูดอ่ะ โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้
แง่
เออเสียงแหม
แถวอยู่พุ่น
พูดอ่ะ โอ
ก็บีบเกินสามเทื่อเนี่ยเขาว่า
้
ฮะ
ข่อยได้แล่นบ่เซาเทื่อคันข่อยติด
ไอ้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 นี่เนี่ย คือว่า ไอ้ไปรักคนมา
เนี่ย
ไปอีก
อืมรักนะรักหลาน
เอา
ห่วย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 
รักหลานมารักหลานมา
เออ
รักหลานมา
เจ้านิสัยเสียนี่
อืม
หลานนอนหลับไปเลยเอามาฉันนี่
หารักหลาน เด้อ
ว่าว่าอย่ามาตามหาเนี่ยเพราะขมอดนี่แหละ
อืมมามาขึ้นมาก่อนเข้ามาก่อนมา
เพราะว่า
ขึ้นมานี่ขึ้นขึ้น้บ้านก่อน
โอ ย
อยากถามฉันเด้
เอ้ยอยากถามถามว่า
เพราะว่ามาหอดจอดถึงว่าเพิ่นเคยแสดงจักจัด
มา
เอ
เข้าไปได้ยัง
มา
มา
อย่านอยู่ย่านถ้าบีบอีกนี่ย่านย่านได้กลับเฮือนก่อนอยู่
เอ๊ะ เอ๊ะมีหมาบ่
มีมาเนี่ย
ฮะอย่าเฝ้าอย่าอย่าโอบใจเด้อโอเคแม่นบ่
โอเค
ครับเอาเอาไว้นี่คือบ่มีผู้รักหรอกเนาะ
เออ
เออไผสิไปลักเนาะ
สิรักอยู่
มันเป็นสบู่
โอ้ขอทาเนาะเอ้ยยางยางท่าหอยทากให้เบิ่งก่อน
เขาโอ้ยเขาท่าน
ยางท่าหอยทากไปหาคำมอนเออ
เขาทายยังไงบ่แม่นเลียเนาะ
เออเออ
สวัสดีครับเออ
เออ
เอ้ย
เอานั่ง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 
มีหมาบ่เนี่ย
ย่านฮอดหมาบุติเยนี่
นี่ สิญาตินี่ยังมา
อืม โอ้ยมันกัดตายเพิ่นเด้น่ะเนาะหมาเนาะมันมันไม่ธรรมดาเด้ มันเว่าบ่รู้เรื่องเนาะหมา
คือไปเต้นคาบข้อมันก่อนเลยอย่างนั้น
ครับ
โอ้ยพ่อไปเล่นตลกนำอยู่ตัวละ
หืม
พ่อไปเล่นตลกนำอยู่
เป็นแต่ตลก
เออ
อยู่หม้องใดเพิ่นรับอ่ะเจ้พี่
โอ
โอ้อยากไปอยู่ที่
้ยกับติดต่อบอดโจตัว
ฮะ
อืม
เพิ่นรับตลกเพิ่มสามคนเพิ่นแหม่
อ๋อไว้
พ่อไปเล่นนำอยู่เด้
บ่แม่นไว้เป็นพระเอกสิเด้บ่มี
อ๋ออยากไปเป็นพระเอก
เออเออหุ่นอย่างผมเนี่ยมันมันมันสิไปเป็นตลกหกขามันเป็นไปบ่ได้
อาดมันแมนบ่ล่ะ
พระเอกตลก
มันเป็นไปบ่ได้ดอก
พี่น้อง มันแมนบ่ล่ะพี่น้องเพิ่นสิไปสมัครเป็นพระเอกเพิ่นว่า
พระเอกได้อยู่พระเอกตลก
อืม
เออ
ปานที่เปิดผ้าม่านกลาง แจ้งสว่างสีอุ้ยหูหูอุ้ยอุ้ยว่าแม่นตุลุยตุตุโอ้ย
เฮ้ย
ว่าป๊าด
แต่ว่าอย่าอย่าเอาเอาตอนนี้นะอืม
คือร้องดีแท้
เออ
แต่ถ้าบ่ร้องถ้าบ่ร้องดีกว่า
พ่อพระเดชไปเป็น เออเมื่อ
ผมนี่เป็น FC บอสโจเด้ครับ
เจ้
FC บอสโจ
อืม ผัวนอกสมรส
เออ
บ่ได้จดทะเบียนคือเขาสิการหักเจ้า
เออ
ไม่เจ้าเอาเสาลงลุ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 มผูกแขนทรงเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มตบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆ แม่นายสิกุม หัวใจซ้ำดาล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 า
โอ้เงาเสียงด้วยนี่แหม
โอ้ สะอ้อนเสียงเนาะ
เงาเสียง
เออฝากไว้
ถ้าถ้าไปเจอกันกับประธาน
โคตรโจด้วยนี่แหม
อันนั้นขอขอหยังวะเขาเอิ้นว่า
โอ้ ประธาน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 เหงาติ
ประธานยาว
โอ้ประธานเหงา
เออ
โอ้ที่อยู่น้ำบอดโจน่ะ
เออ
โอ้ขอฝากขอฝากบุญบารมีเพิ่นนำในเด้อนั่นเอ้ยจังใด
ฝากบุญบารมีกับประธานยาวติล่ะ
เออประธานเหงาเพิ่นแต่เพิ่นอีรับบ่หรือจังใด
เออ ซุมื้อเพิ่นสิเป็นเสี่ยตั่ว
บ่เสียหยังอ่ะ
เสี่ยเสี่ยบู้
เสียบู้
ครับ
โอ้แต่ว่าแล่นแล่นแล่นเห็นแล่นอยู่ในคลิปนั่นแหม
เออ
ลมพุกลมภาพเนาะ
ประทันยาว
เออ
โอ
ให้ลุกขึ้นลุกขึ้นเบิ่ง
้ ฮะ
อย่านั่งลุกขึ้น
เออ
ให้ลุกขึ้นดีๆแหม
เออ
ลุกขึ้น
ลุกแล้ว
เอาลุกแล้วบ่เนี่ย
เออโอ
อุ้ย โอ้้
ยเสียบี้ก็ได้เนาะเออ
ย
อืม
ไปแล่นนำประธานยาวคือสิกุลุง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 อยู่เนาะ
อันได้ลูกได้เมียจักคนแล้ว
เจ้าก็ได้เสี่ยพี่เจ้าก็เว้าคือคือ
โอ้เมียเนี่ยติ บ่ต้องเว้าถึง เมียเนี่ย
เป็นหยังจั่งว่าบ่ต้องว่าถึง เป็นหยังว่าบ่ต้องว่าถึง
อืม บ่มีเลย
อีหลีอะ
อืมบ่มีเมียบ่มี
อยู่มา
ฮะ
จนสิส่ำคนแล้วบ่ทันมีเมียมีลูก
โอ้แต่ว่าก็ยังมีอยู่
อ่า
แนวข่อยก็มีหำกันเนาะ
โอ้อุ๊ยแม่นบ่
ก็แต่ว่าอุ้ย โอ้ยหำนี่บ่มันหยาบเด้ครับ
อ่า
ภาษาอีสานนี่เขาเว้ากันเด้
ว่า
อ่า ไอ้เอาคุณหมอดโอ้โอ้โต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 โอ้โอ้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ บ่แม่นพี่คำมอดจันดอกเว้ย
ต้น ต้น ต้นสมัยเป็นบาวเขาเอิ้นหำน้อยหรือหำต้น
เออคันคันคันตัวเท่าเนี่ยตัวเท่าเนี่ยตัวนี้น่ะที่แรกเขาเอิ้นหำน้อย
อ่าเขาเอิ้นหำน้อย อ่าถ้าต้น
ไงขึ้นมาเขาเอิ้น
หำต้น
บักหำ
บักหำใหญ่
บักหำ
บักหำใหญ่
คันไงขึ้นมาขี้หำ
เออ
ไงขึ้นมาหยิบคอหำ
เออ
มีเงินมีทองบัดนี้
เออ มันเป็นสิ่งที่
ปลาหำบัดนี้
ปลาหำ
เออปลาหำ
เออ
มัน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 บ่เป็นสิ่งเนี่ยแต่ว่าก็เพิ่นว่าเป็นไปว่าเป็นคำหยาบไปติ
เออ
แต่ว่าบ่เคยกินเที่ยดอก
โอ
มันหยาบแนวใดบ่เคยนั่นเดี๋ยวเที่ยว่า
้ เออ
เออเอ้ย
หำมันหำมันบ่หยาบเด้หำเนี่ยมันสิเป็นแบบตอแหละตอแหละเด้
ตั้งใจตั้ง เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้
โอ้แม่นแม่นบ่
ที่ตั้งใจมามื้อนี้นี่คือตั้งใจมาสมัครตลกกับอ้ายคำมอดหรือว่ามาหยัง
โอ้มาเห็นเสียปีมาเห็นบ่อ่ามาเห็นพี่คำมอดเพิ่นนี่ล่ะ
เห็นแต่งโตนะ
อยากอยากเอออยากมาหาจังดิ
เห็นแต่งโตทาแป้งขาวผูกเนกไท
อยากมาหาเพราะว่าถ้าอีมีโอกาสมันมีผู้ใดเบิ่งผู้ใดมองแน่เนาะพออีได้มาเล่นมาเป็นนำแหน่คือว่าน่ะเนาะ
เอ อ
แต่ว่าคันไปสาวน้อยก็อยากเป็นพระเอกจังดิ
โอ
เออ้
เพื่อเขาให้ประกอบฉากเป็นหอยทากคือเก่าเฮ็ดจั่งใด
เนี่ย
เขาเล่นแก้วหน้าม้าเด้ฤดูกาลนี้
เออแม่นบ่
แก้วหน้าม้า
โอ้ข่อยไปเล่นมัน มันเข้าทางเด้เข้าทางได้เสียพี่เจ้าเข้าทาง
เข้าทางแม่นบ่ เออเพราะว่าเราเคยเล่นจักรๆวงศ์ๆมาแม่นบ่
เออ แม่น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 
บัดนี้แก้วหน้าม้าสมัยเล่นจักรๆวงศ์รับบทอิหยัง
ฮะ
รับบทหยัง
อันใดก็จักจักผมโอ้แต่แต่ละเรื่องก็อยู่กับพุ่นแล้วเนาะก็อยู่กับนางเอกพุ่นแล้วเนาะก็อยู่
ในแก้วหน้าม้า แล้วแต่ โอ้
ลางเที่ยก็อยู่กับพระเอกพุ่นเด้บ่แม่นธรรมดาเด้แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก็คือก็มาเป็นสีสันให้ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะก็ลูกหลานเพิ่นเบิ่ง
เออ บาง บางเรื่องก็เล่นเป็นเต่า
เต่า
เออบางเรื่องก็ไปเล่นหอยทาก
โอ้เรื่องล่าสุดนี่คือเรื่องหยังหยังเนาะเล่นเป็นลิง
เรื่องหยัง เล่นเป็นลิง
เอ้สองปีที่แล้วเนี่ย
ว้ายถูกใจพ่อแหลมคักคือบัดนี้
เล่นเป็นลิง เล่นเป็นลิง
โอ
เล่นเป็น้ลิง
ลูกน้องพ่อแหลมตัวขนาดนี้เนาะ
เออ
อืม
เพราะว่าเพราะว่า
อ่ะค่ะพี่น้อง
ก็คือกับการมาการนอกนั้นก็
จะได้ก็พบกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องจ้าสำหรับ
บ่ใคร บ่ใครมี
อ๋
คลิปนี้
ก็เลย
อ
ฝาก
ก็เลยมาขายผักน้ำฝนนี่แหละ
กดไลค์กดแชร์ช่อง
อ
ก็เลย
ตาม
แต่ว่าก็
า
ลูกตาลน้ำแน่จ้าพี่
ไม่เห็น
บ้านอยู่ไสบ้าน
น้องจ้า กดติดตามช่องตามลูกตาลน้ำเด้
บ้านอยู่โรงน้ำตาล
โรงน้ำตาล
อจังใดจัง
เออเออ
ภูเขียว
พบกันคลิปใหม่ค่
น้ำตาลของเฮา
อยู่ใก
ะ
แต่
ล้ๆ
สวัสดีจ้า
ว่าซุมื้อก็